สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นี่คือมีตัวเลขตั้งไว้ให้ว่ามันยังไงบ้าง
แต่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 อันนี้คำถามจากลุงเนาะ
แต่ มันไปไกลเกิน
คำถามคำถามจากลุงเนาะ ลุงก็อยากจะรู้ตัวเลขเหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมเอางี้คือตอนนี้ลุงอะถามแม่ว่าให้ลุงมานั่งตรงนี้ แม่ต้องชัดเจนกับลุงเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่ลุงรู้อะ
อืม
ลุงลุงไม่ได้เสียเสียเสียเงินเนาะแต่ลุงก็เสียความรู้สึกเพราะว่าแม่ไม่ได้เล่าให้ลุงฟังและบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่
ทำไมไม่เล่า
เออทำไมไม่เล่านะเราจะได้ตั้งรับให้มันถูกต้อง
หรือทำไมเล่าอีกแบบ
ทำไมเล่าไม่เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเล่าให้เราฟังมันก็มีคำถามอยู่ในใจถามว่าเสียความรู้สึกไหมเสียมันเสียอยู่แล้วแต่ว่าทำไงได้อ่ะมันมันผ่านไปแล้วตรงจุดนั้นเราจะเราจะไม่ฟื้นกลับไปตรงนั้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเดี๋ยวลุงก็จะมีคำถาม หลายๆคำถามไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆว่าลุงฟังมาจากคนนี้เขาบอกว่าเท่านี้ลุงฟังมาจากสื่อนี้เขาบอกว่าเท่านี้คนนู้นคนนี้ลุงจะไม่ไม่ไม่เชื่อใครละ
ลุง
ลุงจะถามแม่นั่นแหละให้แม่ตอบไปเพราะทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันเป็น digital footprint อยู่แล้ว
ใช่
นะมันผ่านไลฟ์นี่ก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีคน cap ไปเดี๋ยวก็จะต้องมีคนนู่นนี่นั่นโน่นให้จบที่ตรงนี้
คือ คือจะบอก
แล้วเดี๋ยวจะถามไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องและเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้เพราะฉะนั้นดูไลฟ์กันไปเรื่อยๆนะครับ
คือจริงๆอ่าถ้าสมมติถ้าพูดถึงเรื่องตัวเลขนะจริงๆทุกคนอ่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เรายังไม่ได้เกิด การเจรจากันอย่างเป็นทางการคือจริงๆเจรจาไปแล้วแหละเป็นทางการไปแล้วเอาโทษทีเจรจาอย่างเป็นทางการกันไปแล้ว
อืม คุยแล้วใช่ปะ
ก่อนหน้านี้คุยไปแล้วค่ะคุยไปแล้วแล้วก็แล้วก็หาแนวทางร่วมกันแต่ว่าก็เข้าใจว่าหลายๆอย่างมันอาจจะยังแบบ
อ๋อโอเคโอเค
เอ่อแนวทางการแก้ไขมันอาจจะยังยังไม่ชัดเจนหรือเลื่อนลอยอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้แล้วก็ความไม่เข้าใจความ
อืม
คนเสียหายหรือคนที่เขารู้สึกว่าเขาว่าเอ๊ะจะยังไงได้บ้างแต่วันนี้นานาก็เข้าใจแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ชนน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังยังมีหนึ่งท่านนะคะยังไม่ได้รับโทรศัพท์ก็เดี๋ยวรอว่า ว่าสุดท้ายอืมว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขนี้มันจะเซตโลงอยู่ที่เท่าไหร่
ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหม อยู่ที่เท่าไหร่
นะเราก็จะได้เข้าใจแล้วค่อยตอบทีเดียวว่า
โอเคโอเคโอเค
รวมเบ็ดเสร็จแล้ว